SD Want to say ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมรถ EV คันแรกของผมครับ neta V ครับ สนใจคันนี้ครับ เพราะราคามันโดนใจเหลือเกินครับ ก็เลยเอาคันนี้มาใช้เพื่อที่จะช่วยประหยัดค่าน้ำมันของผมนั่นเองครับ มาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการจองรถการรับรถจะเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมครับหลังจากที่รถเรานะครับได้ทำการจอง กับเซลล์แล้วนะครับ แล้วก็ทำสัญญากับไฟแนนซ์ไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ ได้เวลารับรถแล้วครับ1อาทิตย์เต็มๆนะครับ วันนี้รถได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการทำรถมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโช้คแล้วก็ แต่งใส่ชุดแต่งอะไรต่างๆ มาวันนี้ เซลล์เขานัดรับรถนะครับขับรถมาให้จากกรุงเทพครับตอนนี้นัดรับรถอยู่ที่หาดใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไปรับรถด้วยกันครับ เรานัดรับรถที่นี่ครับปั๊มบางจากเนื่องจากว่ามีที่ชาร์จ ของ PA ด้วยนะครับเนี่ยที่ชาร์จอยู่ทางนู้น รถเราจอดอยู่ตรงนั้นครับ ป้ายแดงป้ายแดงจอดอยู่ นั่นแหละจอดอยู่นะ ได้จอดจากนู้นก็ได้
เข้าไปได้ไหมเหรอกี่แค่รถนู้นแล้ว
เมื่อกี้เราชาร์จแบตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ170 กว่าบาท ตอนนี้แบตก็ได้มา 80 กว่าแล้ว สบายมาก อุ้ยกลับได้3 วันก็ไม่หมด หลังจากที่ได้รับรถมาเมื่อคืนนะครับ เช้านี้ แบตเหลือ 54% นะครับ ก็ มาชาร์จครับที่ตู้ EV Station ปั๊มปตท.ใกล้บ้านครับ ห่างจากบ้านมาประมาณสัก 2 กิโลนะฮะ ก็ขับรถมาชาร์จตั้งแต่ตอน รุ่งเช้าเลยครับ ตอนนี้แบตใกล้เต็มแล้วล่ะครับ มาชาร์จไปประมาณ 47 นาทีนะครับ จาก 54% ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 96-97% แล้วครับ ใกล้เต็มแล้ว เป็นการชาร์จครั้งแรกเลยครับ โหลดแอปมาก่อน รถไม่ต้องดับเครื่องนะครับ หรือจะปิดเครื่องก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ มาถึงปุ๊บก็เอาหัวชาร์จ ผมจองไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ เสียค่าจอง 20 บาท จองผ่านแอปครับ แล้วหลังจากนั้นเอาหัวชาร์จนี้นะครับ มาเสียบเข้ากับตัวรถ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในครั้งต่อไปอีกทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดแอปพลิเคชันมาสแกน QR code ตามหัวนี้นะครับ ก็จะมีหัว Type 2 แล้วก็หัว combo นี้CCS2 เนี่ยนะครับ2หัวนะที่นี่ผมเลือกผมจองไว้หัวนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ เข้าไปแอปแล้วก็ตั้งค่าเริ่มชาร์จได้เลย ตอนนี้ชาร์จใกล้เต็มแล้วครับ ไม่นานนะครับ ผมมานั่งรอเดินเล่นอยู่ตรงนี้ก็ แป๊บเดียวครับ ใกล้เต็มแล้ว ครับ
เท่าไหร
นี่ครับ เราชาร์จเต็มแล้วนะครับ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นก็ กี่นาทีอ่ะ50 กว่านาทีนะครับ ก็เต็ม 100%แล้วนะครับ ก็ชำระเงินเลย